ชาวเน็ตถกสนั่นหลังหลุดภาพพลอยภัทรากรเวียร์ ศุกลวัฒน์ถ่ายมุมคล้ายกัน จากกรณีข่าวการเลิกล่าของคู่รักมาราธาน เบลล่ารานีแคมเปญกับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ที่ในตอนนี้เหลือไว้เพียงแค่พี่น้องเท่านั้นด้านชาวเน็ตเองต่างขุดหา ถึงสาเหตุแท้จริงของการเลิกราครั้งนี้ของทั้งคู่ว่าเกิดจากสาเหตุใดโดยชาวเน็ตบางท่านมีการโยงว่าเวียร์ อาจมีสาวใหม่หรือเปล่าจากประเด็นก่อนหน้าที่มีคนตาดีแอบเห็นเวียร์ไปเช่ารถกับสาวปริศนา ทั้งนี้ในบรรดาสาวที่ถูกจับโยงให้เป็นมือที่สามของคู่นี้คือ สาวพลอยภัทรากร ที่เคยร่วมแสดงหนังกับหนุ่มเวียร์นั่นเองโดยทางสาวพลอย ก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนานออกมาตอบทุกประเด็นว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ทั้งยังไม่เคยไปได้กับเวียร์และมั่นใจได้เลยว่าตนไม่ได้เป็นมือที่สามอย่างแน่นอน ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมาทางเพจเมาท์มอยข่าวบันเทิงชื่อดัง เจ๊มอย 108 ได้ออกมาเสนอข่าวสาวพลอยเคลียร์ปมมือที่3ทำรักเวียร์เบลล่าพังนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ๊มอยเป็นรูปภาพหนุ่มเวียร์กับสาวพลอยยืนถ่ายรูปอยู่หน้ารถสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นมุมภาพที่คล้ายกันทั้งยังโพสต์ภาพเวียร์ขับรถที่เป็นการถ่ายจากด้านหลังพร้อมเขียนข้อความว่า รถคันนี้คือรถที่เพื่อนเวียร์ขับไปรับเวียร์ที่โรงแรมตอนออกจากกักตัวค่ะแล้วพลอยออกจากกักตัววันเดียว บ้านนางเลยมาถ่ายรูปเล่นกับรถค่ะเพื่อนเวียร์ลงสตอรี่อยู่ค่ะเขาไม่ได้ไปไหนกันจ้า หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนมาเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นความคิดเห็นสองด้าน งานนี้บอกได้คำเดียวว่าเผือกกันเงียบๆดูกันยาวๆเนอะ